สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวกลางวันจ้า <laughs> ข้าวกลางวันบ่ายสองโมงบ่ายสามโมง <laughs> กินข้าวกลางวันบ่ายสามโมง อืม นี่น้ำซุป น้ำซุปแหนม แม่หมา <laughs> อืม น้องไบรท์สวัสดีค่ะ น้องไบรท์มาอืม สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ น้องไบรท์มาแล้วสวัสดีค่ะ <laughs> กินข้าวกลางวันจ้า เดี๋ยวเปิดนิทานให้ฟังนะ <laughs> สวัสดีค่ะ น้องไบรท์สวัสดีค่ะ ทักทายจ้า ตอนนี้อยู่บ้านเก่าหรือบ้านใหม่ <laughs> บ้านเก่าจ้า <laughs> อยู่บ้านเก่ากับแม่ ไม่ได้อยู่บ้านใหม่นะคะ <laughs> กินข้าวกลางวันจ้า มีไก่ กินข้าวย่าง มีแหนม แหนมสุกแล้วนะ <laughs> แล้วก็ ต้มซุป น้ำซุปข้าวมันไก่ เปิดนิทานให้ฟังหน่อยได้ไหมได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเปิดให้ฟังนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องฟลุก น้องฟลุกวีรพัฒน์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่อฟลุกนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลย ปกติกินข้าวเที่ยงกับ <laughs> ปกติกินข้าวเที่ยงกับข้าวเย็น ข้าวเย็นกินตอนค่ำๆ ฮ่าฮ่าฮ่าจ้าน้องฟลุก ฟังนิทานนะคะ เดี๋ยวเปิดนิทานให้ฟังนะคะ น้องไบร์ทชอบนิทานแล้วก็ชอบมาดูด้วยค่ะ จ้า ขอบคุณจ้า
นุราชเนี่ยไม่ได้รังเกียจยอพระกินเลยแม้แต่น้อย แต่กลับรักและเอ็นดูนางเหมือนกับลูกคนหนึ่งเลยด้วยซ้ำยกเว้นก็แต่นางจันเทวีเท่านั้นแหละครับเพราะอยากจะให้ลูกชายเนี่ยไปแต่งงานเป็นเขยของเจ้ากรุงจีนมากกว่า นางจึงคิดหาเรื่องใส่ร้ายยอพระกินอยู่ตลอดเวลากระทั่งกลางดึกคืนหนึ่งครับนางจันเทวีได้นำเอาซากแมวที่ตายแล้วไปแอบเหน็บเอาไว้กับปลายผมของยอพระกินพร้อมกับเอาเลือดแมวเนี่ยไปทาไว้ที่ปากของนางในขณะที่นางกำลังนอนหลับเพื่อที่จะกุเรื่องว่านางยอพระกินเนี่ยเป็นผีกระสือหลังจากนั้นนะครับนางจันเทวีก็กลับไปที่ตำหนักของตัวเองแล้วก็ทำท่าทีตกใจกลัวบอกกับพวกบ่าวคนรับใช้ว่านางเห็นผีกระสือลอยผ่านไปเมื่อกี้หน้าตาของมันเนี่ยเหมือนกับยอพระกิจมากๆพอบ่าวรับใช้ทุกคนได้ฟังเนี่ยก็เชื่อกันหมดเลยนะครับพากันวิ่งแตกตื่นไปที่ตำหนักของเจ้าชายมณีพิชัยกับยอพระกิจทันทีเมื่อไปถึงสิ่งที่พวกบ่าวได้เห็นก็คือซากแมวติดอยู่ที่หัวของยอพระกินและมีเลือดติดอยู่ที่ปากของนางด้วย
นั่นเหรอ อันไว้ ลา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 ไก่ไก่กุ๊กไก่ ลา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 ไก่
จึงพากันตะโกนด่าทอนางว่านางผีร้าย
ลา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 ไก่กุ๊กไก่น้องไบร์ทบอกเรา
ซึ่งยอพระกินเองเนี่ยก็ไม่สามารถแก้ตัวอะไรได้เลยนะครับนางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าซากแมวเนี่ยมาจากไหนมณีพิชัยเองก็ตกใจช่วยเหลืออะไรเมียตัวเองไม่ได้เลยก็เลยปล่อยให้นางจันเทวีแม่ของตนเป็นคนจัดการเรื่องนี้ซึ่งก็เข้าทางนางจันเทวีสิครับนางรีบรับสั่งให้คนรับใช้นำเอาตัวยอพระกินไปใส่ไว้ในหีบแล้วให้นำเอาไปฝังดินในป่าพวกคนรับใช้เนี่ยช่วยกันแบกหีบเข้าไปในป่ากลางดึกแต่ด้วยความกลัวครับพวกคนรับใช้จึงไม่ขุดหลุมฝังหีบพวกเขาวางหีบทิ้งไว้กลางป่าแทนแล้วรีบวิ่งหนีกลับเข้าวังไป
สวัสดีค่ะ นี่เหรอ น้องฟุกกินเยอะๆหน่อย
เมื่อพระอินทร์นิมิตเห็นยอพระกินกำลังตกอยู่ในอันตรายเขาก็รีบลงมาจากสวรรค์ทันทีแล้วมาช่วยลูกสาวของตนออกจากหีบก่อนจะร่ายมนต์ให้นางกลายเป็นพราหมณ์หนุ่มสอนวิชาอาวุธและก็เวทมนต์คาถาต่างๆให้นางพร้อมกับสร้างอาสมให้นางพักอาศัยอยู่ในป่าก่อนจะกลับขึ้นไปบนสวรรค์แต่ด้วยความโกรธที่นางจันเทวีเนี่ยบังอาจทำร้ายลูกสาวของตนพระอินทร์จึงดลใจให้นางจันเทวีเกิดความรุ่มร้อนจนทนไม่ได้ต้องชวนนางกำนันออกไปเล่นน้ำในสระบัวกลางดึกซึ่งขณะที่นางจันเทวีกำลังเล่นน้ำอยู่นั้นนางได้เห็นดอกบัวดอกหนึ่งสวยงามมากๆก็เลยเอื้อมมือไปหยิบมันทันใดนั้นเองครับงูเขียวที่ซ่อนอยู่ในกลีบดอกบัวก็โผล่ออกมากัดแขนของนางจนหมดสติไป
เล่าน้องฟุก
พวกนางกำนันจึงรีบนำตัวนางจันเทวีกลับเข้าตำหนัก แล้วรีบแจ้งข่าวให้กับท้าวพิชัยนุราชและก็มณีพิชัยได้ทราบท้าวพิชัยนุราชจึงประกาศตามหาหมอรักษาพิษงูจากทั่วทั้งเมืองให้มารักษานางจันเทวี แต่กลับไม่มีหมอคนไหนรักษานางได้เลย กระทั่งยอพระกลิน ซึ่งตอนนี้อยู่ในร่างของพราหมณ์หนุ่มได้ทราบข่าวเรื่องการบาดเจ็บของนางจันเทวี พราหมณ์หนุ่มจึงตัดสินใจเดินทางไปยังวังหลวง
อืม
แล้วขอลองรักษานางจันเทวีดู แต่พอมณีพิชัยได้เห็นพราหมณ์หนุ่มเนี่ยเขาก็นึกถึงยอพระกลิ่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
จ้า
เพราะเห็นว่าพราหมณ์หนุ่มผู้นี้เนี่ยมีหน้าตาคล้ายกับยอพระกลิ่นมากๆ
อืม
ทั้งยังเป็นชายที่มีรูปร่างอ่อนแอนเหมือนกับผู้หญิง แต่ก็ยังไม่มั่นใจ จึงเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจก่อน
น้องฟุกเรียนอยู่
ฝ่ายยอพระกลิ่นเองก็รู้สึกโกรธมณีพิชัยมากเช่นกันที่ปล่อยให้แม่เนี่ยทำร้ายตน
ลพบุรีฝากติดตามช่อง YouTube หน่อยแล้วนะกันครับจ้า
นางจึงเอ่ยขอรางวัลกับเจ้าพิชัยนุราชว่า ถ้าหากสามารถรักษามเหสีได้สำเร็จ เขาจะขอรางวัลจากท่าน โดยการให้มณีพิชัยไปเป็นข้ารับใช้ของเขาตลอดชีวิต เมื่อมณีพิชัยได้ฟังเนี่ยก็ตอบรับคำทันทีเลยนะครับ ว่ายังไงก็ได้
อืม
ขอแค่ให้รักษาแม่ของตนให้หายได้ก็พอ เมื่อตกลงกันเรียบร้อยแล้วพราหมณ์ก็เริ่มทำการรักษานางจันเทวีจนหาย
สวัสดีค่ะยายน้อยพาเพลินจ้าสวัสดีค่ะ <laughs> ทักทายจ้า
แล้วบังคับให้นางเนี่ยพูดความจริงเกี่ยวกับยอพระกลิ่นให้ทุกคนฟัง
สวัสดีค่ะ
นางจันเทวีจึงยอมรับกับทุกคนว่านางได้ใส่ร้ายยอพระกลิ่นกุเรื่องว่านางเนี่ยเป็นผีกระสือเพราะอยากให้ลูกไปแต่งงานกับลูกสาวของเจ้ากรุงจีน
เกษตรนาพาเพลินเข้ามารับชมครับ ขอบคุณค่ะ ยายน้อยพาเพลินสวัสดีค่ะทักทายทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ยายน้อยให้เต่ามาด้วย
เมื่อท้าวพิชัยนุราชได้รู้เรื่องก็โกรธมาก
<laughs> กินข้าวจ้าข้าวกลางวันจ้า
ต้องการจะลงโทษมเหสี โดยการเอาไม้เนี่ยไล่ตีนาง แต่พราหมณ์หนุ่มได้ขอเอาไว้ครับ ว่าไม่ให้ตีนางแต่ให้ไล่นางออกไปจากเมืองซะ
อืม
เพื่อไม่ให้เป็นการก่อกรรมต่อกันอีก จากนั้นนะครับ
อืม
พราหมณ์หนุ่มก็พาตัวมณีพิชัย เดินทางกลับไปที่อาสมกลางป่า เพื่อให้เขาไปเป็นทาสรับใช้ตามที่ตกลงค่ะ
อืม
เมื่อมณีพิชัยมาอยู่กับพราหมณ์หนุ่มในป่าเขาก็ถูกยอพระกลิ่นเนี่ยกลั่นแกล้ง
ทุกคนใครเข้ามาใหม่ฝากกด ตามป้า
ถูกใช้งานสารพัด
น้องไบร์ทบอกว่า
จนวันหนึ่งยอพระกลิ่นก็เริ่มใจอ่อนเลยนึกอยากจะลองใจมณีพิชัยดูว่าจะยังรักยอพระกลิ่นอยู่หรือไม่
ทุกคนที่ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามป้าเขาด้วยนะจ้าขอบคุณจ้าน้องไบร์ท
โดยการวางแผนให้มณีพิชัยอยู่อาสมตามลำพัง
ยายน้อยบอกอร่อยไหมคะอร่อยค่ะ
ยอพระกลิ่นเนี่ยได้บอกกับมณีพิชัยว่าตนจะออกไปหาสมุนไพรให้มณีพิชัยทำงานต่อไปห้ามอู้
ยายน้อยดีค่ะอร่อยค่ะให้หัวใจมาด้วย
แต่จริงๆแล้วนะครับ ยอพระกลิ่นได้ไปแอบดูอยู่ไม่ไกลจากอาสม ก่อนจะแปลงกายเป็นสาวงามสุดเซ็กซี่ เดินเข้าไปยังอาสม บอกกับมณีพิชัยว่าเป็นน้องสาวของพราหมณ์หนุ่ม
เฮ้ยมันมันกัด
แล้วแกล้งยั่วยวนมณีพิชัย เพื่อจะดูว่ามณีพิชัยเนี่ยจะนอกใจยอพระกลิ่นหรือเปล่า ปรากฏว่า มณีพิชัยเนี่ยไม่สนใจเลยนะครับ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานตามที่พราหมณ์หนุ่มสั่งเอาไว้อย่างเคร่งครัด
น้ำจิ้มไก่
เมื่อยอพระกินเห็นว่ามณีพิชัยมีจิตใจที่ซื่อตรง จึงเดินออกไปจากอาสม แล้วแปลงร่างกลับเป็นพราหมณ์หนุ่ม เดินกลับมาที่อาสม แล้วสั่งให้มณีพิชัยเนี่ยกลับเมืองของตัวเองไปซะ ไม่ต้องมารับใช้ข้าแล้ว มณีพิชัยจึงเดินทางกลับอยุธยาทันทีครับ
น้องฟุกวีรพัฒน์บอกว่า
ซึ่งตอนนั้นนะครับอยุธยาเนี่ยกำลังวุ่นวายอยู่พอดีนะทุกคน
สวัสดีจ้าใครติดตามน้องฟุกธีรพัฒน์
เนื่องจากเจ้ากรุงจีนได้ส่งราชทูตมาทวงสัญญาเรื่องการอภิเษกเจ้าชายมณีพิชัยกับพระธิดาของเจ้ากรุงจีนซึ่งถ้าหากเจ้าชายไม่ยอมไปอภิเษกตามที่สัญญากันไว้
อยู่เห็นลงคลิปแปลกๆไม่ต้องแปลกใจ นะครับ เป็นคนอ่า อ่าลงอะไรแปลกๆแบบนี้อยู่เรื่อยอยู่แล้วจ้า
เจ้ากรุงจีนจะยกทัพมาทำสงครามกับเมืองอยุธยาทันทีแม้มณีพิชัยจะไม่อยากแต่งงานกับหญิงอื่น แต่เขาก็ไม่อาจจะปล่อยให้บ้านเมืองต้องเกิดสงครามได้ จึงจำยอมต้องเดินทางไปเมืองจีน พร้อมกับเหล่าราชทูตค่ะ ส่วนยอพระกินนั้นนะครับ ตั้งแต่ที่แยกกันกับมณีพิชัย นางก็เอาแต่คิดถึงมณีพิชัย เมื่อคิดถึงจนทนไม่ไหวเนี่ย ยอพระกลิ่นจึงแปลงร่างเป็นพราหมณ์หนุ่ม เดินทางไปหามณีพิชัยในวัง แต่พอมาถึงนางก็ได้ทราบข่าวว่ามณีพิชัยได้ออกเดินทางไปแต่งงานที่เมืองจีนแล้ว จึงรีบออกเดินทางตามมณีพิชัยไปทันทีและก็โชคดีมากๆครับ
น้องไบร์ท ทักทาย
นางไปทันก่อนที่เรือสำเภาจะออกจากท่า พราหมณ์หนุ่มจึงทำเนียนขอติดตามขึ้นเรือไปที่เมืองจีนด้วย ขบวนเรือสำเภาของมณีพิชัยล่องลอยอยู่กลางมหาสมุทรนานหลายวัน
โอ้ยุงกัด
กระทั่งเมื่อไปถึงแผ่นดินจีน มณีพิชัยก็ถูกเจ้ากรุงจีนเรียกให้เข้าเฝ้าทันที และถูกไต่ถามถึงเหตุผลที่ไม่ยอมมาแต่งงานตามที่ตกลงกันไว้
น้ำจิ้มไก่
มณีพิชัยก็บอกกับเจ้ากรุงจีนไปตรงๆครับ ว่าเขาเนี่ยมียอพระกลิ่นเป็นชายาอยู่แล้ว ไม่ต้องการจะแต่งงานกับหญิงอื่น แต่เมื่อเจ้ากรุงจีนได้ฟัง เขากลับรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก สั่งให้มณีพิชัยเตรียมขันหมากจำนวนหนึ่งพันชั่งมาถวายภายในรุ่งเช้า ถ้าไม่อย่างนั้นจะถูกลงโทษอย่างหนัก มณีพิชัยเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ จึงเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับพราหมณ์หนุ่ม พราหมณ์หนุ่มจึงบอกให้มณีพิชัยเนี่ยหนีไปพร้อมกับตนทันที ถ้าไม่คิดจะแต่งงานกับพระธิดาของเจ้ากรุงจีน มณีพิชัยก็เลยตัดสินใจหนีไปพร้อมกับพราหมณ์หนุ่มครับ
กดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะกดติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ทั้งสองเนี่ยนะครับเดินทางเร่ร่อนท่ามกลางความมืด กระทั่งคิดว่าน่าจะพ้นเขตของแผ่นดินจีนแล้ว จึงพากันนอนพัก โดยที่ไม่รู้เลยว่าตนเองกำลังอยู่ในเขตของพวกยักษ์ ซึ่งขณะนั้นเองมียักษ์ชื่อว่านนทการกำลังหากินอยู่ใกล้ๆ เมื่อมันเห็นมนุษย์สองคนนอนหลับอยู่ในถิ่นของมัน มันก็หิวจนน้ำลายไหลทันที เพราะนานๆทีจะมีมนุษย์หลงเข้ามาให้กินแบบนี้ มันจึงร่ายมนต์ให้ทั้งสองเนี่ยหลับไหลไป กะว่าจะอุ้มทั้งสองเนี่ยกลับไปกิน แต่พอยักษ์นนทการเนี่ยเห็นว่าหนึ่งในนั้นเป็นพราหมณ์คงจะมีฤทธิ์เดชแก่งกล้าน่าดูก็เลยทิ้งเอาไว้อุ้มไปเฉพาะมณีพิชัยเพียงคนเดียวแต่พอไปถึงเมืองยักษ์นะครับนนทการก็เปลี่ยนใจจะไม่กินมณีพิชัยแล้วแต่จะเอาไปถวายนางวาสันมเหสีผู้ปกครองเมืองยักษ์แทนแต่นางวาสันเนี่ยก็ยังไม่อยากจะกินเนื้อมนุษย์ตอนนี้นะครับก็เลยนำเอาตัวมณีพิชัยไปให้นางพกาลูกสาวของนางได้กินแทนเพราะนางพกาเนี่ยยังไม่เคยได้ลองกินเนื้อมนุษย์เลยแต่ทว่าทันทีที่นางพกาได้เห็นมณีพิชัยนางกลับตกหลุมรักอยากจะได้มณีพิชัยมาเป็นผัวแทนนางพกาจึงแอบนำเอาร่างของมณีพิชัยเข้าไปไว้ที่หอนอนแล้วร่ายมนต์ให้มณีพิชัยฟื้นคืนสติพอมณีพิชัยตื่นขึ้นมาเจอกับนางยักษ์เขาก็ตกใจอย่างมากพยายามที่จะหาทางหนีแต่ก็หนีไม่ได้นะครับนางพกาจึงขู่มณีพิชัยว่าให้ยอมเป็นผัวของนางซะดีๆถ้าไม่ยอมเนี่ยนางจะจับมณีพิชัยฉีกแขนฉีกขาแล้วก็กินซะทำให้มณีพิชัยเนี่ยเริ่มกลัวตายจึงต้องยอมเป็นผัวของนางยักษ์พกาในคืนนั้นล่ะครับ
แล้ว
เมื่อยอพระกลิ่นตื่นขึ้นจากมนของยักษ์ในตอนเช้านางก็ไม่เจอมณีพิชัยแล้วก็เลยรีบออกตามหาทันทีเมื่อนางได้เห็นรอยเท้าของยักษ์เหยียบย่ำอยู่ใกล้ๆก็เลยเดินตามรอยเท้ายักษ์จนไปถึงเมืองของพวกยักษ์ยอพระกลิ่นไล่จับยักษ์ตนหนึ่งมาถามข่าวจนได้ทราบว่ามณีพิชัยถูกจับไปเป็นอาหารของนางยักษ์พกาที่หอนอนของนางยอพระกลิ่นก็เลยรีบตามไปดูทันทีแต่พอมาถึงนางกลับพบว่ามณีพิชัยกำลังนอนกกอยู่กับนางยักษ์สาวจึงเกิดความหึงหวงขึ้นร้องห่มร้องไห้เสียใจจนเผลอพูดความในใจถึงความรักที่เคยหวานชื่นเมื่อครั้งที่ตนเป็นยอพระกลิ่นอยู่กินกับมณีพิชัยโดยลืมว่าตนเองเนี่ยกำลังปลอมตัวอยู่เมื่อมณีพิชัยได้ยินเขาจึงมั่นใจทันทีว่าที่แท้พราหมณ์หนุ่มคนนี้แหละคือยอพระกลินนางอันเป็นที่รักของเขาจนร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจที่รู้ว่ายอพระกลิ่นยังไม่ตายทันใดนั้นนะครับพราหมณ์หนุ่มก็คืนร่างกลับเป็นยอพระกลิ่นแล้วหนีไปทันทีมณีพิชัยเองก็รีบตามไปง้อนะครับเขาพยายามวิงวอนให้ยอพระกลิ่นเนี่ยยกโทษให้ตนบอกว่าเขาเนี่ยถูกนางยักษ์บังคับหากไม่ยอมเป็นผัวของนางก็คงไม่มีโอกาสได้เจอกับยอพระกลิ่นอีกแต่ยอพระกลิ่นเนี่ยก็ปฏิเสธยังไงก็จะไม่ยอมยกโทษให้ทำให้มณีพิชัยเนี่ยเสียใจมากร้องห่มร้องไห้จนหมดสติพอยอพระกลิ่นเห็นคนรักสลบไป
มันต้นไก่ หอม หอมสุกแล้วจ้า มีพริกด้วยค่ะ
ก็พยายามที่จะปลุก แต่ปลุกยังไงก็ปลุกไม่ตื่นครับ ก็เลยคิดว่ามณีพิชัยคงตรอมใจตายจากไปแล้ว สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับนางเป็นอย่างมาก ร้องห่มร้องไห้ทั้งวันทั้งคืน จนหมดแรง แล้วก็สลบตามไปอีกคน พระอินทร์ที่ดูอยู่เนี่ยก็รู้สึกหงุดหงิดกับเรื่องราวของทั้งคู่นะครับ ก็เลยลงมาที่โลกมนุษย์อีกครั้ง ร่ายมนต์ให้ทั้งสองฟื้นกลับขึ้นมา แล้วปรับความเข้าใจกันอีกรอบ จนทั้งคู่เข้าใจกันดีแล้ว พระอินทร์ก็พาทั้งสองคนกลับเมืองอยุธยา เมื่อมาถึงทั้งสองก็เล่าเหตุการณ์ที่ไปเจอมาให้กับพ่อฟัง เมื่อทุกฝ่ายเข้าใจกันดีแล้วท้าวพิชัยนุราชจึงจัดพิธีอภิเษกสมรสให้กับมณีพิชัยและยอพระกลินให้ได้ครองคู่กันนับแต่บัดนั้นเป็นต้นไปครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวการเดินทางของยอพระกลินที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้อง
น้องไบร์ทบอกพรุ่งนี้ไปบ้านใหม่ได้ไหมคะ เปิด stream ตอนแปดโมงนะคะ
กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ
<laughs>
คลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้เลยนะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ
อืม
บ๊ายบาย
อ่า
กลับตัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พ่อนอนอยู่ตรงนี้ <laughs> พ่อดื่มนมแล้ว พ่อดื่มนมแล้ว ดื่ม
สวัสดีค่ะ
นมทานกล้วยทานยาเรียบร้อยแล้วนะคะ
น้องไบร์ทบอก พอแล้วค่ะไม่ฟังแล้วหนูขอ คุยด้วยได้ไหมคะ
ยกขึ้นมาดิยกขึ้นมาดิสวัสดีค่ะ คุยอะไรจ้า น้องไบร์ทคุยอะไรจ้า น้องไบร์ทจ๋า คุยอะไรลูก น้องไบร์ทคะคุยอะไรคะ เดี๋ยวค่อยคุยนะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนหมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ